ระบบคุณภาพอากาศในคลินิกทันตกรรม การเติมอากาศใหม่หรือ Fresh Air เข้าสู่ห้องตลอดเวลา จะทำให้อากาศสะอาดขึ้น เพื่อป้องกันการติดเชื้อภายในคลินิกทันตกรรม อากาศเก่าที่วนเวียนอยู่ภายในห้อง อาจเต็มไปด้วยเชื้อโรค วนซ้ำไปมาภายในห้อง อาจเพิ่มโอกาสในการติดเชื้อทางอากาศ และส่งผลต่อสุขภาพผู้ใช้งานได้ เนื่องจากนำอากาศเดิมหมุนเวียนผ่านแผ่นฟอกอากาศ ทำให้ไม่ใช่การเพิ่ม ventilation ภายในห้องอย่างแท้จริง SAIJO DENKI ได้พัฒนาเครื่องเติมอากาศบริสุทธิ์หรือ Protective Environment นำอากาศสะอาดไล่อากาศสกปรก สร้างอัตราแลกเปลี่ยนอากาศสูงถึง ยี่สิบสี่ Air Change โดยมี Fresh Air Change สิบสอง รอบต่อชั่วโมง และ Recirculation Air Change สิบสอง รอบต่อชั่วโมง สามารถลดปริมาณเชื้อโรคในอากาศ Airborne Contaminant รวมถึงเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามมาตรฐาน ซี ดี ซี Guideline ปี สองพันสาม